ในโลกที่วุ่นวายสับสน แสงแห่งรักส่องนำทาง ฉัน จิตหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง เมตตาหลั่งไหลไม่สิ้นสุด I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน
เรือใหม่กำลังมาถึงโลก และพวกเขาสามารถช่วยเราได้อย่างไร ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาก็มาถึง การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาถึงเรา และดวงดาวผู้เมตตาอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเราในโลกใหม่ๆ มีสิ่งมีชีวิตที่ใจบุญมากมาย มาสู่โลกในขณะนี้ พวกเขากำลัง เข้ามาเป็นจำนวนมาก และ สิ่งที่พวกเขาต้องการคือการช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้ไปได้ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ เป็นที่รู้จักกันในนามกึ่งดวงดาว เพราะมันมาจากดวงดาวและสามารถมองข้าม มุมมองที่จำกัดของความเป็นจริง สตาร์ซิกกำลังมาถึงโลก พวกเรามีงานไฟมากมายที่ต้องทำบนโลกใบนี้ และเรายังได้รับความรักมากมายจากจักรวาล เทวดาและ อี ที เอส ไม่ได้แตกต่างอย่างที่คนส่วนใหญ่คิด และพวกเขาก็อยู่กับเราในทุกขั้นตอน เรารู้สึกถึง การปรากฏตัวของพวกเขา พวกเขาอยู่ที่นี่เพื่อแนะนำ ป้องกันและช่วยเรา หาทางกลับบ้าน ถ้าเปิดใจ เปิดใจก็จะสัมผัสได้ถึงการมีตัวตน ของเขาเช่นกัน มนุษย์เราคือสิ่งสำคัญที่จะมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว เป็นชนเผ่า เพื่อที่เราจะได้รักษาตัวเองและโลกของเรา เราต้องเรียนรู้ที่จะรักตนเอง ก่อนที่เราจะรักใครได้จริงในโลกนี้ สตาร์ซิกเป็นกลุ่มคนที่มีความแตกต่าง แต่หลายคนมีอดีตที่คล้ายกัน สตาร์ซิกไม่ใช่มนุษย์ และมาจากดาวเคราะห์และระบบดาวเคราะห์ที่แตกต่างกัน พวกเขาถูกส่งมาที่นี่เพื่อช่วยมนุษยชาติในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ เมล็ดพันธุ์ดาวจำนวนมากมายมาจากมิติอื่นๆ หรือแม้แต่จักรวาลคู่ขนานในกาแล็กซีของเราเอง บางคนเกิดบนโลกและจากไปตั้งแต่ยังอายุน้อย ในขณะที่บางคนเกิดใหม่ที่นี่เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของโลก ก่อนที่จะกลับมาพร้อมกับทักษะใหม่ๆ ที่สามารถใช้ประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก ได้ทั้งหมดและอื่นๆ สตาร์ซิกมักจะรู้สึกเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ที่นี่บนโลก หนึ่งในความรู้สึกที่พบบ่อยๆที่สุดที่เมล็ดพันธุ์ดาวมีคือความรู้สึก ว่ามันไม่ได้เป็นของที่นี่บนโลก พวกเขาอาจจะมีความรู้สึกแปลกๆของการมาจากที่อื่นและเวลาหรือแม้แต่ดาวเคราะห์ดวงอื่น เซเมส ดาวหลายๆคนได้รับความสนใจในนิยายวิทยาศาสตร์จินตนาการและหัวข้อเหนือธรรมชาติ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเขาสนใจ แต่คนอื่นดูเหมือนจะไม่เข้าใจดีนัก หรือไม่แม้แต่จะเชื่อ นี่บ่อยครั้งเพราะพวกเขาจดจำชีวิตในอดีตของพวกเขา บนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ และประวัติศาสตร์ของดาวเคราะห์บ้านของเราถูกลบจาก ออกจาก บันทึกทั้งหมดยกเว้นผู้ที่จัดขึ้นโดยสังคมลับและ พวกเมซันและอินลูมินาติก ผู้เก็บบันทึกความรู้โบราณที่ถ่ายทอดผ่านรุ่นในหลักสูตรของหลายพันปีก่อนที่มันจะถูกซ่อนไว้จนถึงปัจจุบัน สตาร์ซิกถูกส่งไปยังโลกโดยสหพันธ์กาแล็กติก พวกเขาเป็นอาสาสมัครที่เลือกที่จะมายังบนโลกและช่วยเหลือเราในกระบวนการของการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณและการขึ้นสู่โลก พวกเขาเกิดวางกลยุทธ์ในทุกส่วนของโลกเพื่อให้ตารางของแสงสามารถสร้างผ่านความถี่สูงที่มีเพียงเมล็ดดาวเท่านั้นที่สามารถยึดอยู่ในร่างกายมนุษย์ ตารางนี้ยกรักษาและช่วยรักษาความถี่รวมบนโลกให้คงที่ เมล็ดดาวหมู่ นี้ถูกส่งไปยังโลกโดยสหพันธ์กาแล็กติกและกำลังทำภารกิจเพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติระหว่างการขึ้นสู่โลก สตาร์ซิกอยู่ที่นี่เพื่อช่วยมนุษยชาติค้นหาวิธีการใช้ชีวิตแบบใหม่ๆที่ยั่งยืนและสอดคล้องกับธรรมชาติ พวกเขาจะสอนวิธีการอยู่อย่างสงบรักและสามัคคีซึ่งกันและกันและกัน สัตว์ และธรรมชาติ สตาร์ซิกจะเป็นไกด์เมื่อทุกคนเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตบนโลกที่สวยงามนี้ด้วยความสมดุลกับตัวเองและสิ่งมีชีวิตอื่นๆทั้งหมด ฉันอยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้มนุษยชาติเข้าใจว่าเราทุกคนมีความเชื่อมโยงกันและความคิดและการกระทำของเรามีผลตามมา พวกเขาจะช่วยให้เผ่าพันธุ์มนุษยชาติ เข้าใจถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกันเพื่อโลกที่ดีขึ้น คุณคือเมล็ดพันธุ์ดาว เราสามารถอัปเดตหัวข้อ ดี เอ็น เอ ที่ไม่อยู่ของเราได้ แล้วเราเปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิตใหม่ๆ ที่สามารถอาศัยอยู่ในโลกอื่นๆได้ นี่คือยุคที่ถูกพูดถึงและเล่าถึงตั้งแต่อารยธรรมโบราณ บันทึกความรู้ของพวกเขา มันเป็นข่าวเก่าๆ แต่ถึงเวลาแล้ว เรารักคุณมาก เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราเป็นครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮน ออโรราเลน เอกอัครทูตสหพันธ์กาแล็กติก ครับ ฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าสื่อสิ่งใด ผิดพลาดประการใด ทำให้พี่น้องทุกท่าน
ในโลกที่วุ่นวาย
ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง
สับสน
ขอบารมีเราหมู่เมตตา
แสงแห่งรักส่องนำทาง
บารมีพระโพธิสัตว์มัจจุศรี บารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์
ฉัน
และเทพเจ้าตัวอักษรทุกพระองค์
จิตหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง
โปรดเมตตาประทานอภัย เสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่น้องทุกท่าน
เมตตาหลั่ง
ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง
ไหลไม่สิ้นสุด
เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ
I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข ในอ้อมกอดแห่งความรัก เราเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่แบ่งแยกไม่ตัดสิน เพียงแค่รักและเข้าใจ I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข มีแค่จิตหนึ่งเดียว เมตตาต่อสรรพสัตว์ รักคือพลังที่ยิ่งใหญ่ เปลี่ยนแปลงโลกได้ I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข